สวัสดีค่ะ ครูชื่อวิมลฉุยวิเชียรรัตน์ เป็นครูประจำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอสอนการใช้งาน Google Sheet ค่ะ ซึ่ง Google Sheet ก็เป็นส่วนหนึ่งของแอปในกลุ่มของ Google Drive ซึ่งมีเป็นนวัตกรรมของ Google โดยมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับโปรแกรม Microsoft Excel มีการสร้าง row สร้างคอลัมน์ สามารถใส่ข้อมูลต่างๆ ลงไปในเซลล์ได้ คำนวณสูตรต่างๆ ได้ แต่วิธีการใช้สูตรคำนวณ จะแตกต่างจากโปรแกรม Microsoft Excel ข้อดีของ Google Sheet เราไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งโปรแกรมลงไปในคอมพิวเตอร์ของเรา เราสามารถใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้ โดยไฟล์จะถูกบันทึกที่เซิร์ฟเวอร์ของ Google ค่ะ ทำให้สามารถเปิดใช้งานได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด เพียงแค่เรามีเว็บเบราว์เซอร์และก็อินเทอร์เน็ต สามารถแชร์ไฟล์ให้ผู้อื่นร่วมใช้ไฟล์งานได้ และก็มีระบบเรียลไทม์เซฟอัตโนมัติค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถเซฟหรือ Export ออกมาใช้งานกับโปรแกรม Microsoft Excel ได้อีกด้วย ทำให้การทำงานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยการล็อกอินเข้าใช้งานด้วย Google Account หรือว่า Gmail ค่ะ ก็สามารถเข้าไปทำงานได้ ทีนี้ Google Sheet เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 4 เรื่องค่ะ เรื่องที่ 1 เป็นเรื่องของการใช้งาน Google Sheet เบื้องต้นค่ะ 2 เรื่องของการสร้างแผนภูมิหรือชาร์ตแสดงสถิติค่ะ 3 เรื่องของการใช้งานสูตรฟังก์ชันเบื้องต้น และ 4 เรื่องของการบันทึกไฟล์ .csv เพื่อนำไปใช้งานค่ะ งั้นเรามาเริ่มการใช้งาน Google Sheet เบื้องต้นกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ของ Google ขึ้นมานะคะ แล้วก็ล็อกอินในส่วนของ Gmail Account ค่ะ ในส่วนของการที่เราเข้ามาในหน้าต่างของ Google Account แล้วนะคะ เราก็ไปเลือกที่แอปของ Google ค่ะ เลือกคำว่า Drive ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า Drive ของฉันนะคะ แล้วจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า Google Sheet ค่ะ เราคลิกคำว่า Google Sheet เลยค่ะ เราก็จะเจอในส่วนของหน้าต่างการทำงานของ Google Sheet นะคะ อันดับแรกค่ะ สร้างชื่อไฟล์งานค่ะ ตรง Spreadsheet ไม่มีชื่อค่ะ ให้เราเปลี่ยนชื่อ ชีตของเราค่ะ ครูจะตั้งว่า exam นะคะ test ดีกว่านะคะ test job ค่ะ test job 1 ค่ะ ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของ Google Sheet เนี่ยจะมีเมนูการทำงานด้วยกันดังนี้นะคะ มีเมนูไฟล์ เมนูแก้ไข เมนูดู เมนูแทรก เมนูรูปแบบ เมนูข้อมูล เมนูเครื่องมือ เมนูส่วนเสริม และเมนูความช่วยเหลือค่ะ แล้วก็จะมี Toolbar หรือว่าไอคอนที่เราใช้งานบ่อยๆ อยู่ด้วยกันหลายหลายเครื่องมือเลย ทีนี้เรามาเริ่มในส่วนของการกรอกข้อมูลค่ะ ออกแบบข้อมูล เรามาทดลองใช้หรือออกแบบ Google Sheet ในเบื้องต้นพร้อมกันเลยนะคะ พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ คอลัมน์เซลล์ A1 เนี่ยคือ name ค่ะ เซลล์ A2 ก็เป็น nickname นะคะ เซลล์ A3 คือ age ค่ะ เซลล์ D1 นะคะ เซลล์ D1 lucky ค่ะ lucky number เซลล์ A3 นะคะ ให้เรากรอกข้อมูลชื่อลงไปค่ะ ชื่ออะไรก็ได้ค่ะ สัก 4 ข้อมูลนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นในการของการออกแบบในส่วนของการออกแบบ ข้อความนะคะ จะสังเกตได้ว่าเรายังมีช่องเซลล์เหลืออยู่นะคะ ระหว่าง ช่องเซลล์ A1 แล้วก็ช่องเซลล์ A2 นะคะ ทีนี้เราต้องการรวมเซลล์ให้เป็นเซลล์เดียวกันนะคะ คลิกคลุมดำ คำว่า name แล้วก็ช่องเซลล์ที่เหลือนะคะ ไปที่เมนูรูปแบบค่ะ ผสานเซลล์ค่ะ ผสานทั้งหมด ช่อง เซลล์ B1 และ B2 ก็เช่นเดียวกันนะคะ คลิกคลุมดำแล้วก็ไปที่เมนูรูปแบบ ผสานเซลล์ผสานทั้งหมดค่ะ ช่องเซลล์ A1 C1 แล้วก็ C2 ก็เช่นเดียวกันนะคะ ไปที่เมนูรูปแบบผสานเซลล์ผสานทั้งหมดค่ะ ช่องเซลล์ D1 และ D2 ก็เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้พอเราจัด ให้เป็นเซลล์เดียวกันแล้วนะคะ ตกแต่งให้สวยงามโดยการ จัดข้อความให้มันอยู่กึ่งกลางของคอลัมน์นะคะ ก็คลิกคลุมดำในส่วนของหัวข้อทั้งหมด ไม่จะว่าจะเป็นหัวข้อ name หัวข้อ nickname หัวข้อ x และก็หัวข้อ lucky number เลยนะคะ แล้วไปที่เมนูรูปแบบค่ะ จัดข้อความค่ะ เลือกคำว่าตรงกลางค่ะ ทีนี้จัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางนะคะ ข้อมูลให้อยู่กึ่งกลาง ก็ไปที่ทูลบาร์ด้านบนได้เลยนะคะ การจัดข้อความค่ะ เลือกคำว่ากึ่งกลางนะคะ ทำตัวหนาให้กับ หัวข้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อ name หัวข้อ nickname หัวข้อ x แล้วก็ lucky number นะคะ คลิกคลุมดำเลยค่ะ ทำตัวหนา คลิกที่ตัว B ค่ะ เปลี่ยนสีตัวอักษรเลือกที่ตัวอักษร A ตรงนี้นะคะ สีข้อความค่ะ เลือกสีที่เราต้องการเลยนะคะ เทสีพื้นให้กับหัวข้อค่ะ เลือกที่ถังสีค่ะ หรือว่าเติมสีนี้นะคะ เลือกสีพื้นที่เราต้องการค่ะ ในส่วนของข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถเทสีพื้นให้กับช่องเซลล์ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยที่เราคลิกคลุมดำทั้งหมดค่ะ คลิกคลุมดำข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ไปที่ถังสีนะคะ เลือกสีพื้นที่เราต้องการค่ะ ใส่เส้นกรอบให้กับตารางนะคะ ในส่วนนี้ครูจะเลือก ข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ ให้อยู่ในรูป ตารางนะคะ ไปที่ Toolbar ค่ะ เส้นขอบค่ะ เลือกสีเส้นขอบก่อนนะคะ สีอะไรก็ได้ที่เราต้องการค่ะ ด้านล่างนี้จะเป็นรูปแบบของเส้นขอบนะคะ จะเป็นเส้นขอบ ที่มีความหนามากขึ้น หรือว่าจุดไข่ปลาหรือว่าเส้นขอบ2เส้นนะคะ อันนี้อยู่ที่เราออกแบบนะคะ ในส่วนของขอบเส้นขอบตารางนะคะ เราจะเลือกเส้นขอบทั้งหมด หรือว่าขอบด้านใน ขอบแนวนอน ขอบแนวตั้ง หรือว่าขอบรอบนอก ขอบด้านซ้าย ด้านบน ด้านขวา และด้านล่าง หรือว่าไม่มีเส้นขอบ อันนี้อยู่ที่เราออกแบบในที่นี้ครูจะเลือกขอบทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้ ผลลัพธ์ตามที่เราออกแบบไว้ค่ะ หัวข้อต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของการสร้างแผนภูมิ หรือ กราฟแสดงสถิตินะคะ ในส่วนนี้ครูจะใช้ข้อมูลที่เราได้ทำการ กรอกข้อมูลลงไปแล้วนะคะ จะเลือกคอลัมน์ ในส่วนของคอลัมน์ name แล้วก็คอลัมน์ x ไปใช้ในเพื่อเป็นการสร้าง ยกตัวอย่างการสร้างแผนภูมินะคะ ก็คือคลิกคลุมดำค่ะ คอลัมน์ name ค่ะ กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะคะ เลือกคอลัมน์ x ค่ะ ไปที่เมนูแทรกค่ะ เลือกคำว่าแผนภูมิค่ะ ในส่วนนี้จะแสดง แผนภูมิ แล้วก็กล่องเครื่องมือที่ไว้ใช้สำหรับแก้ไขแผนภูมิให้เรานะคะ โดย แผนภูมิ มีอยู่ด้วยกันหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนภูมิ เส้น แผนภูมิพื้นที่ แผนภูมิคอลัมน์ แผนภูมิวงกลม แผนภูมิกระจาย แผนภูมิแผนที่ค่ะ ในส่วนนี้ครูขอเลือกแผนภูมิคอลัมน์ก่อนนะคะ ทีนี้การปรับแต่ง กราฟหรือว่าแผนภูมินะคะ คลิกที่ปรับแต่งค่ะ ชื่อแผนภูมิและชื่อแกนค่ะ เพื่อทำการตั้งชื่อให้กับแผนภูมิของเรานะคะ ในส่วนของข้อความสำหรับชื่อนะคะ ให้เราลบคำว่า x กับ name ออกนะคะ เพื่อตั้งชื่อแผนภูมิให้มันสอดคล้องกันนะคะ แผนภูมิ แสดง อายุนักเรียนนะคะ เมื่อเราได้ชื่อแผนภูมิแล้วเนี่ย เราก็ปรับแต่งในส่วนของข้อความของชื่อแผนภูมิได้นะคะ คลิกที่ตัว ทำให้เป็นตัวหนาค่ะ จัดข้อความให้อยู่กึ่งกลางชิดซ้ายชิดขวาได้ค่ะ เปลี่ยนสีของข้อความ ก็จะได้ตามผลลัพธ์ที่เราออกแบบไว้นะคะ ในส่วนต่อไปเป็นชุดข้อมูลนะคะ ชุดข้อมูลในที่นี้ก็คือกราฟค่ะ กราฟแท่ง ที่เป็นสีฟ้าที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ เลือกคำว่าสีนี้ค่ะ แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการค่ะ แกนแนวนอนนะคะ แกนแนวนอนในที่นี้ก็คือชื่อของนักเรียนของเรานะคะ แล้วก็เปลี่ยนข้อความ ชื่อของนักเรียนเราทำให้เป็นตัวหนา เปลี่ยนสี ชื่อของนักเรียนค่ะ แกนแนวตั้ง ก็ทำให้ อายุของนักเรียนเป็นตัวหนาแล้วก็เปลี่ยนสี ปรับขนาดตัวอักษรก็ได้นะคะ ถ้าตัวอักษรมันเล็กไป นี่ค่ะ เส้นตารางนะคะ ก็คือเส้นด้านหลังนี่ค่ะ เราก็เปลี่ยนสีได้ค่ะ เมื่อเราออกแบบแผนภูมิเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำแผนภูมิไปไว้ด้านล่างของตาราง หรือว่าไว้ด้านข้าง หรือว่าจะคัดลอกไปไว้อีกแผ่นงานหนึ่งก็ได้นะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการใช้สูตรและฟังก์ชันเบื้องต้นนะคะ ในที่นี้ครูขออนุญาตเพิ่มแผนงานนะคะ ทีนี้ ขั้นตอนแรกเราก็กรอกข้อมูลค่ะ ที่เราต้องการจะนำมาสร้างสูตรและฟังก์ชันค่ะ เรามาเริ่ม กรอกข้อมูลกันเลยนะคะ รายการจ่ายตลาดนะคะ วัตถุดิบ ที่เราต้องการจะไปจ่ายตลาดหรือไปซื้อที่ตลาดนะคะ มีรายการอะไรบ้าง จำนวนนะคะ ราคา แล้วก็รวมค่ะ เรา กรอกข้อมูล สัก 6 รายการนะคะ ในส่วนของตัวเลขถ้าเราต้องการให้มันรันอัตโนมัติ นะคะ คลิกคลุมดำหมายเลข 1 และหมายเลข 2 ค่ะ จะขึ้นจุด handle ให้เราเอาเมาส์คลิกที่จุด handle เพื่อลากค่ะ ตัวเลขก็จะขึ้นอัตโนมัติ นะคะ ทีนี้เราก็พิมพ์ในส่วนของรายการค่ะ เราไปซื้อเนื้อไก่นะคะ ซื้อพริกค่ะ กระเพรานะคะ กระเทียมค่ะ ข้าวโพดอ่อนนะคะ เห็ดฟางค่ะ จำนวนนะคะ เนื้อไก่จำนวน 3 กิโลนะคะ พริกนะคะ 2 ขีดค่ะ กะเพราสัก 2 กรัมนะคะ กระเทียมสัก 2 ขีดค่ะ ข้าวโพดอ่อน 2 ถุงนะคะ แล้วก็เห็ดฟาง 3 ขีดค่ะ ราคานะคะ เนื้อไก่กิโลละ 60 บาทค่ะ พริกขีดละ 20 บาทนะคะ กะเพรา 2 กรัมนะคะ กรัมละ 10 บาทค่ะ กระเทียม 2 ขีด ขีดละ 15 บาทนะคะ ข้าวโพดอ่อน 2 ถุงนะคะ ถุงละ 20 บาทค่ะ เห็ดฟาง 3 ขีดนะคะ ขีดละ 20 บาทค่ะ ทีนี้พอเรากรอกข้อมูลหรือออกแบบข้อมูลไว้แล้วนะคะ เราก็มาจัดแต่ง ข้อความของเราก่อนนะคะ จะสังเกตเห็นว่ารายการจ่ายตลาดเนี่ย ในแถวของรายการจ่ายตลาดจะมีช่องเซลล์ที่ว่างอยู่ก็คือช่องเซลล์ B1 ช่องเซลล์ C1 ช่องเซลล์ D1 และก็ช่องเซลล์ E1 นะคะ ทีนี้ทำการผสานเซลล์หรือว่ารวมเซลล์นะคะ คลิกคลุมดำมาจนถึงช่องเซลล์ E1 แล้วนะคะ ไปที่เมนูรูปแบบค่ะ ผสานเซลล์ค่ะ ผสานทั้งหมดค่ะ ก็จะได้ เซลล์ เดียวกัน จะเหลือเป็นเซลล์เดียวกัน ทีนี้เราจัดข้อความให้มันอยู่กึ่งกลางค่ะ ทำตัวหนาค่ะ ข้อมูลทั้งหมดครูขอจัดให้อยู่ในส่วนของข้อความที่เป็นกึ่งกลางนะคะ ส่วนของหัวข้อก็ทำตัวหนานิดนึงค่ะ เพื่อแบ่งแยกระหว่างหัวข้อแล้วก็ข้อมูลนะคะ แล้วก็ครูทำการเติมสีหรือเทสีพื้นลงไปด้วยนะคะ ในส่วนของข้อมูลก็จะทำการเทสีพื้นให้เช่นเดียวกันค่ะ ใส่เส้นตารางให้นิดนึงค่ะ เพื่อความสวยงาม เลือกสีนะคะและลักษณะของรูปแบบเส้นนะคะ แล้วก็เลือกขอบทั้งหมดค่ะ ทีนี้เราก็มารวมราคานะคะ ใส่สูตรค่ะ ซึ่งใน Google Sheet ก็จะทำการสร้างสูตรเช่นเดียวกัน โดยการใช้เครื่องหมายเท่ากับเหมือนกับโปรแกรม Microsoft Excel เลยนะคะ ตามด้วยชื่อเซลล์นะคะ เราจะไม่ใช้ตัวเลข 3 คูณกับเลข 60 นะคะ เราจะใช้ชื่อเซลล์ค่ะ ก็คือเซลล์ C3 คูณกับเซลล์ D3 นะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ เท่ากับเซลล์ C4 นะคะ คูณกับเซลล์ D4 นะคะ แล้วก็กด Enter เซลล์ C5 นะคะ คูณกับเซลล์ D5 ค่ะ กด Enter ก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ เท่ากับ เราเอาเมาส์ไปคลิกก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 2 ค่ะ ใส่เครื่องหมายคูณค่ะ เอาเมาส์ไปคลิกที่หมายเลข 15 ค่ะ มันก็จะขึ้นชื่อเซลล์ให้เรานะคะ กด Enter ค่ะ หรือถ้าให้ง่ายไปกว่านั้นเราทำการคัดลอกสูตรค่ะ เอาเมาส์ไปคลิกที่ช่องเซลล์ E6 ค่ะ จะขึ้นจุด handle ให้เรา เราก็ลากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหรือว่าจุด handle นี้เลยนะคะ มันก็จะทำการคัดลอกสูตรให้เราค่ะ ทีนี้เราหาราคารวมทั้งสิ้นนะคะ หาราคารวมทั้งสิ้น ผสานเซลล์นะคะ เราจะหาราคารวมของจำนวนทั้งหมด หรือว่าราคารวม ราคาหรือว่าราคารวมทั้งหมดทีเดียวก็ได้นะคะ อยู่ที่เราออกแบบ ผสานเซลล์ก่อนนะคะ ใส่ตารางค่ะ ให้สวยงาม เทสีพื้นในนิดนึงนะคะ เพื่อแยก หัวข้อ แล้วก็ข้อมูล ว่านี้คือช่องรวมทั้งสิ้นนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ในช่องรวมทั้งสิ้นเราจะใช้สูตรคำนวณได้หลายแบบนะคะ โดยการ แบบที่1นะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ เอาเมาส์คลิก ในช่องเซลล์ E3 นะคะ ใส่เครื่องหมายบวกค่ะ เมาส์คลิกในช่องเซลล์ E4 ค่ะ ใส่เครื่องหมายบวก มาเรื่อยๆนะคะ ของชุดข้อมูลจนถึง E8 ค่ะ แล้วก็กด Enter ก็จะได้ผลลัพธ์ หรือถ้าให้ง่ายไปกว่านั้นนะคะ คลิกคลุมดำค่ะ ตั้งแต่คอลัมน์ E3 จนถึงคอลัมน์ E8 ค่ะ แล้วก็ไปที่ Toolbar ค่ะ ฟังก์ชัน เลือกคำว่า sum หรือว่าผลรวมนะคะ ก็จะได้สูตร ฟังก์ชันขึ้นมาแล้วก็กด Enter ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันค่ะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการบันทึกไฟล์ ไปใช้งานนะคะ ไฟล์แรกที่เรา จะบันทึกใช้งาน หรือว่าแชร์ไฟล์งานนี้ ไปให้เพื่อนใช้งานบนเว็บเบราว์เซอร์ ในเครื่องอื่นนะคะ แล้วก็ไปที่เมนูไฟล์ค่ะ ดาวน์โหลดค่ะ ค่าที่คั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคค่ะ เลือกไดรฟ์ที่เราต้องการจะบันทึกงานนี้ไว้นะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์อีกหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ที่ช่อง file name นี่ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า save ค่ะ เราก็จะได้ ไฟล์ที่เป็นนามสกุล .csv เพื่อนำไปแชร์ให้กับเพื่อน ที่ใช้งานเว็บผ่านเว็บเบราว์เซอร์เหมือนเรานะคะ อีก การบันทึกหนึ่งนะคะ บันทึกเพื่อนำไปใช้กับโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ เราก็ไปที่เมนูไฟล์นะคะ คลิกคำว่าดาวน์โหลดค่ะ เลือกคำว่า Microsoft Excel ค่ะ เลือกไดรฟ์ที่ต้องการจะบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการจะเปลี่ยนชื่อไฟล์อีกหนึ่งครั้งก็มาที่ช่อง file name นี้ค่ะ แล้วก็เลือกบันทึกนะคะ เราก็จะได้ไฟล์งานนี่ค่ะ ไฟล์งานที่เป็นไฟล์งาน .xlsx ค่ะ เพื่อนำไปใช้งานกับโปรแกรม Microsoft Excel ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนสามารถเข้าชั้นเรียนได้ที่ลิงก์นี้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านการเข้าชั้นเรียนก็คือ GUYRRT7 นะคะ สามารถติดต่อครูผู้สอนได้ตาม ข้อมูลนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยการอาชีพท่าแซะชุมพร เกียรติขจรเรื่องชื่อระบือไกล พัฒนาคุณภาพคนสู่อาชีพที่ยิ่งใหญ่ พอเพียงมีวินัยรับผิดชอบจิตอาสา